ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นขอให้เธอจำทุกท่วงทำนองที่เราเคยได้ร้องที่รักกันมานานสุดท้ายต้องจากกัน ฉันเองก็เข้าใจ แต่น้ำตาที่ไหล ก็เพราะยังคงรักเธอ ดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสงแม้ไม่ได้เจอฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไป
ก็ดีใจนะครับที่พอเห็นว่าเทนว่างเทนก็มาดูทีมโปรดนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมการแข่งขัน AFC Champions League รอบ 16 ทีมสุดท้ายฮะ
โอ้วันนี้ยอมรับว่าแมตช์นี้ไม่มาดูไม่ได้จริงๆครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมมีนัดประชุมกันกับน้องๆ แต่ว่าเรายอมสละเวลาประชุมมาประชุมกันในสนามบอลดีกว่าเพราะว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ค่อนข้างสำคัญเพราะว่ารอบ 16 ทีมด้วยแล้วก็ทีมที่เราเจอวันนี้ของจริง คาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยผมติดตามผลงานเจลีกด้วยครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเกมรุกค่อนข้างดีมากๆวันนี้เราค่อนข้าง control แท็กติกได้ดีแล้วก็สุดท้ายก็ยิงประตูนำได้ในครึ่งแรกครับ
หลายต่อหลายคนที่เป็นแฟนคลับเมืองทองอาจจะมีท้อนะฮะช่วง 4 นัดที่ผ่านมาผลงานไม่ดีเลยในฐานะที่เทนเป็นแฟนคลับของสโมสรพันธุ์แท้นะครับมองยังไงกับสถานการณ์ของทีมณตอนนี้ที่ผ่านมานะฮะ
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของฟุตบอลครับมันคือเราเล่นดีมาโดยตลอดแล้วก็ มันการที่จะรักษาฟอร์มให้ชนะได้ตลอดเนี่ยมันค่อนข้างยาก ฟุตบอลมันทีมอื่นเขาก็พัฒนาเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะมาเก่งอยู่ทีมเดียวผมรู้สึกดีซะอีกว่าการแข่งขันมันค่อนข้าง ดุเดือดขึ้น มันก็จะทำให้การดูฟุตบอลสนุกขึ้นเพราะว่าถ้าเราชนะทุกสัปดาห์เนี่ยแล้วก็มีแต้มทิ้งห่างคู่แข่งเนี่ยผมว่ามัน แสดงว่า ทีมอื่นๆเขาคงไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าไทยลีกแข็งแกร่งมากเพราะเราแพ้ในบ้านด้วยหลายๆนัดครับ
เป็นทัศนคติที่ดีนะครับ <laughs> ครับความคาดหวังแล้วครับในฤดูกาลนี้ของในไทยลีกส่วนตัวของแฟนคลับอย่างเทนมองว่ายังไงฮะคาดหวังแค่ไหน
หวังโอ้แน่นอนเราเป็นแชมป์เก่าครับผมก็ต้องคาดหวังว่าเราจะทำได้ดีในลีกก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็น่าจะได้แชมป์
ฝากอะไรถึงแฟนคลับ SCG เมืองทองแต่แล้วก็ผลงานของ Musketeers ด้วยฮะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ฝาก เพื่อนๆนะอย่าเพิ่งท้อกันนะครับฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะฮะมันก็ลุ้นกันยาวๆแต่ว่าผมเชื่อว่ามาตรฐานของน้องๆนักฟุตบอลเองเนี่ย พวกเขาเล่นกันเต็มที่ทุกนัดผมว่ามันอาจจะมียวบบ้างแต่ว่าถ้านัดเนี้ยเรากลับมาชนะได้เนี่ยหลังจากนี้ขวัญกำลังใจจะดีขึ้นแล้วก็ส่วนผลงานผมก็ปีนี้น่าจะมีอัลบั้มชุดใหม่ครับยังไงครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้ครึ่งแรกนะครับที่สัมภาษณ์เทนขวัญใจของเทนเบอร์ 10ทำประตูได้ด้วย
ใช่ครับน้องมุ้ยครับครับ
ครับเดี๋ยวเราเจอเทนครั้งหน้าเดี๋ยวได้มีโอกาสสัมภาษณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับเทนครับ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
เมื่อออกเดินทาง สู่ความเมืองว่าง เห็นดวงดาวพรางพราวทอแสงรำไร ลำแสงต้องเดินทางไกลเพื่อเปิดประตู ข้ามผ่านเจ้าลมดำใหญ่ ย้อนวันวานพาเธอและฉันลอยไป ที่เรายังคงเหงา ที่อยากไปกับฉัน สนุกไปกับทุกทุกที่ทุกเรื่องที่เราไปไม่มีสายจะนำพาเราที่ความเป็นผู้ใหญ่ ที่อยากไปกับฉัน ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรโลกยังคงจะหมุนไม่เห็นเราต้องแค่อะไร ที่อยากไปด้วยกัน การเวลา ฉันรู้เธอก็คงคิดเหมือนกัน เราจะ